ตอนนี้เราก็นั่งเรือชมตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะรีวิวพาไปชมนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับก็จะมีเนี่ยอันนี้ทำขนมนะครับ บนเรือเลยนะครับ ก็อันนี้ก็บรรยากาศของในตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับเรือก็จะเยอะมากอันนี้เราก็นั่งเรือ ยนต์นะครับ ก็จะเป็นซอยคลองออกไปแบบนี้ อันนี้จะเป็นเรือพายนะครับเรือพายเรือแจวนะครับ ของอันนี้น้ำขึ้นครับน้ำขึ้น ของข้างๆทางก็จะมีของขายเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ของขายเยอะแยะไปหมดนะครับของฝาก อะไรก็มีนะครับที่นี่มีหมดนะครับอยากได้อะไรมีหมดเลยนะครับ เห็นไหมฮะ นี่คือตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับคือ นักท่องเที่ยวเยอะมากทุกวันนะครับ มากี่รอบกี่รอบก็คือ เยอะตลอดนะครับ อันนี้ถ้าเป็นเรือฝั่งนี้นะครับเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะพายเรือมันมีสองฝั่งนะครับ ก็จะเป็นบางคนก็จะมาเรือพายบางคนก็มาเรือยนต์นะครับ เราก็จะพานักท่องเที่ยวมา เที่ยวแบบนี้ตลอดนะครับ แล้วก็เป็นพวกรูปแกะสลักรูปปั้น รองเท้าเครื่องเบญจรงค์นะครับรูปภาพวาด เนี่ย เครื่องเบญจรงค์นะครับ ของฝากของประดับตกแต่งบ้านสวยงามมาก คึกคักจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็น ตลาดรถไฟนะครับร่มหุบแล้วก็ ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับคึกคักทุกวันคึกคักมากครับเดี๋ยวนี้คึกคักมากนักท่องเที่ยวเยอะมากบางวันนี่คือเรือติดนะครับคือ เรือไปไม่ได้เลยต้องใช้เวลานานนะเรือติดขยับไม่ได้เลย สวยงามมากจริงๆครับ นี่ก็เป็นการรีวิวบรรยากาศของตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาก็แนะนำอยากให้มานะครับมาเที่ยวชม นะครับตอนนี้กำลัง ฮอตฮิตมาก นักท่องเที่ยวเยอะมากอันนี้คือเที่ยงกว่าแล้วนะครับจะบ่ายโมงแล้วตลาดก็ยังคึกคักอยู่เลยนะครับ ปกติถ้ามารอบเช้าเนี่ยจะเยอะกว่านี้นะครับรอบเช้าเนี่ย ประมาณ8 โมง 9 โมง 10 โมงนักท่องเที่ยวจะเยอะมากกว่านี้อีกหลายเท่าตัวเลยนะครับจะเยอะมากนะครับอันนี้จะบ่ายโมงแล้วก็ ยังคึกคักอยู่เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับที่ว่า พวกเราก็ช่วยกันนะครับทุก ภาคส่วนนะครับช่วยกันจนทำให้เป็นที่ประทับใจสำหรับนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่จะเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมเที่ยวชมประเทศไทยนะครับทุกคนก็ประทับใจ มีภาพสวยๆกลับไปโชว์เพื่อนฝูงญาติพี่น้องในโลกออนไลน์ทุกคนก็รับรู้ว่าประเทศไทยมีอะไรบ้างสวยงามขนาดไหนอันนี้ก็ทำจากมะพร้าวนะครับเป็นพวกโคมไฟทำจากมะพร้าวนะครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าเด็กก็มีนะครับเป็นหมวกก็มีนะครับ มีทุกอย่างจริงๆครับที่นี่ ก็เป็นบรรยากาศที่ทุกคนหลงไหลนะครับเพราะว่า มันไม่มีที่ไหนในโลกนะครับ ถึงอาจจะมีแต่ก็ไม่เหมือนประเทศไทยนะครับประเทศไทยนี่คือ ดำเนินสะดวกเนี่ยมีชื่อเสียงที่สุดระดับโลกนะครับ ตลาดน้ำดำเนินสะดวก ก็อันนี้เป็นเสื้อผ้านะครับก็กระเป๋านะครับก็เป็นที่น่าภูมิใจสำหรับคนไทยเรานะครับที่ มีโอกาสได้มาต้อนรับนักท่องเที่ยว ทุกชาติทุกภาษานะครับ ทุกคนมาก็ประทับใจแล้วก็มีความสุขนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็ไม่พลาดหรอกครับถึงแม้จะไกลจากกรุงเทพประมาณ90 กิโลนะครับแต่ก็ทุกคนก็ไม่พลาดที่จะมา ที่นี่นะครับส่วนใหญ่จะมาที่นี่ก็จะมาควบกัน2โปรแกรมนะครับก็คือตลาดร่มหุบหรือว่า Railway Market นะครับ กับ ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับ Floating Market นะครับ ช่วงนี้เรือก็จะเริ่มติดแล้วก็จะช้าๆแล้ว อันนี้เรือพายอันนี้เรือยนต์นะครับไปด้วยกันครับ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าเป็นผ้าไหมนะครับเป็นผ้าไหมอันนี้จะเป็นกระเป๋านะครับ อันนี้เป็นโคมไฟนะครับเห็นไหมระดับน้ำ ก็ค่อนข้างเริ่มขึ้นสูงแล้วนะครับระดับน้ำอันนี้จะเป็นพวกโคมไฟที่ทำจากกะลามะพร้าวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโคมไฟเหมือนกัน ของฝากของตกแต่งบ้านนะครับมีทุกอย่างครับ อันนี้เป็นโมบายนกนะครับ โอ้มีอันนี้ด้วยโอ้สวยน่ารักครับเป็นโมบายที่ทำจากนกนะครับเห็นไหมฮะ ก็ทำจากกะลามะพร้าวแต่ทำเป็นลูกนกทำเป็นผึ้งก็มีเป็นโมบายนะครับไว้แขวนเห็นไหมเป็นพัดลมก็มี กังหันลม โอ้อันนี้ความคิดสร้างสรรค์ดีมากนะครับ เห็นไหมเป็นกังหันลมนะครับกังหันลม เป็นโมบายนะครับ
เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น
เป็นโมบายนะครับ ว้าวโอ้โมบายเยอะเลย มีหลากหลายมากนะครับเป็นความคิดสร้างสรรค์ของภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับของชาวบ้านที่ มีเสียงด้วยนะครับ เดี๋ยวก็มาจากอีกซอยหนึ่งนะครับ จะเป็นพวกพระพุทธรูปแกะสลัก ที่ทำจากไม้นะครับสวยงามมากนะครับพระพุทธรูปแกะสลัก ที่ทำจากไม้ พระพุทธรูปแกะสลักที่ทำจากไม้สวยงามมากๆนะครับมีทุกรูปแบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแกลเลอรี่พวกภาพวาดต่างๆนะครับเป็นรูปภาพใครชอบรูปภาพก็ที่นี่มีนะครับ โอ้ร้านนี้ใหญ่มากนะครับแกะสลัก ทำจากไม้นะครับ อันนี้จะเป็นพวกกระเป๋านะครับพวกกระเป๋า อันนี้ก็เป็นเรือยนต์นะฮะเป็นเครื่องยนต์นะครับเครื่องของรถยนต์นะครับเอามาดัดแปลงเป็นเรือนะครับผมเครื่องยนต์แบบนี้นะครับ อันนี้เครื่องประดับนะครับอันนี้ชุดกีฬาชุดมวยไทยนะครับ อันนี้ก็เป็น ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากไม้นะครับทำเป็นถ้วยชามไว้สำหรับเป็นร้านอาหารก็สามารถใช้ได้นะครับ น้ำก็ ขึ้นสูงนะครับ โอเคเนี่ยวิธีการเลี้ยวเรือนะครับวิธีการเลี้ยวเรือคนขับก็จะชำนาญมากนะครับเราจะเลี้ยวไปทางซ้ายอันนี้ก็เข้าไปที่เรามาตะกี้นะครับทางเข้าของตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเลี้ยวเรือ ไปตามซอยนะครับไปตามหมู่บ้านของชาวบ้านไปตามซอยนะครับ ก็จะเป็นคลองไปตามซอยแต่ละซอยเพื่อให้ชาวบ้านได้ใช้น้ำในการทำการเกษตรนะครับเพาะปลูก ทำสวนมะพร้าว ทำสวนผลไม้ที่นี่เยอะมากแล้วก็มีชื่อเสียงมากด้วยนะครับดำเนินสะดวกครับ มะละกอดำเนินสะดวกมะพร้าวดำเนินสะดวก ผลไม้จากดำเนินสะดวกมีเยอะมากครับเสียงอาจจะดังหน่อยเพราะเป็นเสียงเรือยนต์นะครับ บ้านชาวบ้านก็จะอยู่กันแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านเรือนไทยนะครับบ้านเรือนไทยสมัยอยุธยานะครับ ลักษณะจะเป็นตรงจั่วแหลมแบบนี้นะครับอันนี้คือลักษณะบ้านเรือนไทย ไทย style house นะครับสมัยอยุธยานะครับผม ก็จะเป็นบ้านไม้แบบนี้นะครับบ้านโบราณนะครับบ้านโบราณ อันนี้ก็จะเป็นสวนผลไม้นะครับ เป็นสวนกล้วยสวนมะพร้าว ที่นี่จะมีผลไม้เยอะมากนะครับ เพราะว่ามีคลองเยอะมากนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าจะมา รีวิวใหม่นะครับสำหรับตลาดน้ำดำเนินสะดวก ดำเนินสะดวก floating market นะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ